ยูจากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ยูก็มาแนะนำนะ น้ำยาล้างเล็บเจลนะทุกคน สมัยนี้นะ ใครๆก็ทาเล็บเจลนะ สีเล็บเจลนะ จะไม่เหมือนสีทั่วไปนะ คือสีเล็บเจลเวลาเราทาเราต้องใช้เครื่องอบนะ และแน่นอนนะ ส่วนมากก็จะไปทำที่ร้านกันใช่ไหม แต่สมัยนี้การทำเล็บเจลมันง่ายมาก วันนี้ยูก็เลยมารีวิวให้ดูนะสำหรับน้ำยาล้างเล็บเจลนะ คือยูก็แบบต่อเล็บเองเลย <laughs> ต่อเล็บเจลเองเลยนะ มาเล็บหนึ่งนะ แล้วก็มา test น้ำยาล้างเล็บเจลของโปแลนด์ UV ตัวนี้นะ ขนาด 15 มิลนะ คือน้ำยาล้างเล็บเจลนะทุกคน คือแบบสีออกง่ายมากนะสำหรับรุ่นนี้นะ น้ำยาล้างเล็บเจลนะ เนื้อครีมของเขานะ จะเป็นแบบเจลแบบเป็นวุ้นๆขาวๆนะ แบบเป็นแบบเจลใสๆนะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือต้องระวังอย่าให้โดนอากาศนะ ไม่งั้นจะขึ้นฟองเป็นก้อนๆเลยนะ อันนี้คือต้องปิดไว้อย่างดีแล้วห้ามโดนแสงหรือว่าห้ามโดนพวก UV อะไรแบบนี้นะ ห้ามโดนแสงแดดนะ คือวิธีการใช้นะง่ายมากเลยทุกคน ส่วนมากนะการต่อเล็บนะว่ายากตอนถอดเล็บนี่ยากกว่าอีกนะ <laughs> คือทำอันนี้นะยูก็ทำเล็บขึ้นมาเล่มอันนึงเลยนะสำหรับการต่อเล็บนะดึงสีลูกแก้วด้วยนะ แล้วยูก็จะถอดเล็บอันนี้ออกด้วยน้ำยาโปแลนด์อันนี้นะ ก็คือยูก็อันดับแรกนะทุกคนต้องทาบำรุงรอบขอบของเล็บที่เราจะถอดนะ อันนี้คือยูไม่ได้ถอดเล็บยูแค่ล้างสีเล็บเพื่อที่จะลงสีใหม่นะทุกคน คืออันนี้ test ให้ดูเลยส่วนมากการต่อเล็บใช่ไหมถ้าเกิดต่อมาไม่ดีเล็บบางมันก็จะเปราะไปใช่ไหมเวลาล้างก็ต้องมานั่งต่อเล็บใหม่ อันนี้ให้ดูว่าสำหรับน้ำยาอันนี้นะทาครั้งแรกนะ คือแค่ล้างสี แต่ว่าถ้าจะถอดเล็บอ่ะก็ต้องทาหลายๆครั้ง แต่ยูไม่ได้ถอดเล็บสำหรับคลิปนี้นะ อันดับแรกเมื่อเราทาบำรุงรอบแล้วนะ เราก็ใช้ตะไบนะ เอา top coat ออกก่อนนะ ก็คือใช้ตะไบ top coat รอบนึงก่อนนะ จริงๆต้องให้ทั่วๆนะ แต่อันนี้คือยูสาธิตให้ดูนะว่าวิธีการใช้ใช้ยังไงนะ น้ำยาล้างเล็บทั่วไปล้างสีเล็บเจลไม่ออกนะทุกคน เพราะฉะนั้นต้องใช้น้ำยาล้างเล็บเจลโดยเฉพาะนะสำหรับน้ำยารุ่นนี้นะ คือเวลาเราทานี่เราก็ต้องทาลงไปตรงสีที่เราต้องการจะเปลี่ยนสีนะ แล้วก็ต้องระวังอย่าให้ถูกเนื้อข้างๆนะ เพราะว่ามันจะแสบได้นะ ถึงแม้ว่าเราจะทาบำรุงไว้รอบๆขอบเล็บแล้วก็ตามนะ แล้วก็แบบค่อยๆทานะ ทาให้ทั่ว ทาให้ชุ่มๆเลยนะสำหรับน้ำยาล้างเล็บเจลนะทุกคน พอทาไปแล้วก็ทิ้งไว้ 3-5 นาทีนะ น้ำยาก็จะทำงานนะ ดูทุกคนดู 3-5 นาทียังไม่ถึงเลยอ่ะ คือสีก็ลอยออกมาแล้วนะ ที่สำคัญคือรอบแรกนี้เล็บไม่หลุดด้วยนะ เล็บที่เราต่อมาแล้วไม่หลุด หลุดเฉพาะสีนะ ถ้าต้องการถอดเล็บคือจะต้องทารอบต่อไปนะ แต่คือแบบมัน ล้างสีเจลออกในรอบแรกเลยนะทุกคนเห็นไหมมันแบบหลุดแบบอย่างนี้เลยนะ ซึ่งวิธีการใช้นะก็ไม่ยากเลยนะ แต่ต้องระวังเวลาทานะ จริงๆต้องใส่ถุงมือด้วยสำหรับช่างนะ แต่อันนี้คือทำให้ดูว่าเออถ้าเราจะทำเองแบบ อยากจะเปลี่ยนสีเล็บเจลเองทุกคนก็คือเราล้างสีแล้วเราแบบซื้อน้ำยาเล็บเจลมาทาเพิ่มได้เลยนะ สมมุติว่าถ้าเราต่อเล็บมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือเราก็สามารถที่จะแบบล้างออกแบบนี้ได้เลยนะ แล้วก็คือเดี๋ยวพอน้ำยาออกใช่ไหมคะ เราก็ใช้ที่ขูดขูดออกไปแล้วก็เช็ดทำความสะอาดแล้วลงสีใหม่ได้เลย ก่อนจะลงสีก็คือทาเบสก่อนนะ ทาเบสก่อนแล้วค่อยลงแล้วไปอบ แล้วก็ค่อยลงสีเจล แล้วก็ค่อยลง top coat หรือว่าใครจะลง medium ก็ต่อเลยก็ได้นะ อันดับแรกก็คือเราขูดสีเก่าออก คือเดี๋ยวนี้การทาเล็บเจลนะทุกคน คือการทำเล็บเจลอ่ะ มันจะทำให้เล็บไม่เหลือง แล้วก็อีกอย่างคือสีติดทนแน่น คือถ้าไม่ใช้น้ำยาล้างสีเล็บเจลนะ <laughs> สีก็จะไม่ออกไม่หลุดไม่ลอกเลยนะ เออทุกคน เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครที่ชอบแบบเปลี่ยนสีบ่อยๆนะ บอกเลยต้องมีเลยนะสำหรับน้ำยาล้างเล็บเจลนะ รุ่นนี้นะของโปแลนด์เนี่ย ก็ใช้ดีมากเลยนะ แบบทาแป๊บเดียวก็คือสีก็หลุดนะ บอกเลยว่าสีเจลมันไม่ได้หลุดง่ายๆนะทุกคนถ้าไม่ได้ใช้น้ำยาล้างโดยเฉพาะนะ เพราะอันนี้ขูดเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ทาบำรุงให้รอบนะ หลังจากนั้นนะก็อย่าให้สัมผัสโดนผิวหนังนะ แล้วก็ควรปิดฝาให้สนิทอย่าให้โดนแสงแดดโดยเด็ดขาดเลยนะ ไม่ควรที่จะให้โดนแสง UV หรือ LED อะไรอย่างเงี้ยนะ ควรเก็บเอาไว้ให้พ้นแสงแดดนะ หากเกิดอาการแพ้ระคายเคืองให้ล้างน้ำเปล่านะ หรือทาบำรุงเพิ่มทับเข้า